วันนี้จะมารีวิว mod TNT ที่รับได้จาก Marketplace ใน Minecraft Bedrock แบบฟรีๆ อันที่หนึ่งระเบิดแบบ ultra อุ้ย ตุ้ม รุนแรงมาก อันต่อไประเบิดกัมมันตภาพรังสีทุกคน เอา พอระเบิดมาแล้วมีควันสีเขียวนะครับ แบบนี้เลย อันต่อไปครับ ระเบิดลาวา ระเบิด ตูม ระเบิดแล้วเป็นลาวาเลยนะนี่ อันต่อไประเบิด Nether วุ้ม ตูม ระเบิดแล้วมีไฟนะครับ แบบนี้เลย อันต่อไประเบิดกับดัก พอเข้าไปโดนแสงสีแดง จากนั้นมันก็จะตูม อย่างนี้เลยนะ อันต่อมา ระเบิดอัลตราโซนิกระเบิดคลื่นเสียงนะครับ เฮ้ยระเบิดแล้วเป็นรีแบบนี้เลย มี damage ไหมนะ เดี๋ยวไปลองดูแป๊บหนึ่งนะ ระเบิดใส่เจ้าตัวนี้เลยละกัน ตุ้มตายเลย